นะครับผมไม้ซางคำ สอยิ่งเจริญการช่างครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ยี่สิบวันครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายพ่อครูพันเมือง
อยู่ที่จังหวัดอยู่ที่จังหวัด
ผมหรือ ค่ายมวยกองทัพภาคที่สามครับจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
อืมมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มี หลายหลายคนอยู่ครับ
ก็คือพวกในค่ายด้วยใช่ไหมช่วยๆกัน
ครับ ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบจะยี่สิบเอ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสี่
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบเจ็ดห้าแปดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
บูครับสไตล์เดินครับ
อืมและอย่างวันนี้เราเจอกับจอมหวด
ครับ
เคยเจอกันไหม
ยังครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ได้ได้ดูอยู่ครับดูในยู
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มวยหมัดเหมือนกันครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ตั้งตั้งยืนยืนไม่ไม่บวกมากเท่าไหร่
อืมไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
เชียงรายครับ
เชียงรายวันนั้นเราเจอกับ
หนึ่งปัตตภี
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
พาแพ้คะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
ก็เวทนี้เลย แล้วเมื่อกี้เห็นเข้าไปสอบหรือไปชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
น้ำหนักได้แล้ว
อืมก็คือสบายๆเลยใช่ไหมร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรง เรียกว่าเย็นนี้พร้อมแจ้งเกิดเลย
ครับ
แล้ววันนี้ต่อยคู่แรกด้วย
ครับ
อ่าเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ห้าห้าสิบกว่าแล้ว
อืมเราคนจังหวัด
แม่ฮ่องสอนครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ฝากพี่น้องชาวแม่ฮ่องสอนครับช่วยเป็นช่วยเชียร์และช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
เต็มที่แน่นอนนะวันนี้แจ้งเกิดด้วย
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ ครับผม